โผล่อีกลูกค้าซื้อซับเวย์กระดาษห่อสีเลอะติดอาหารและมือ จากกรณีซับเวย์ร้านอาหารแฟรนไชส์สัญชาติอเมริกาครับ ประเภทแซนด์วิชและสลัด ออกมาชี้แจงถึงประเด็นถูก complain ในเรื่องคุณภาพอาหารบ่อยครั้งในช่วงหลังครับ โดยทางแบรนด์ได้ระบุว่า สาขาส่วนใหญ่ที่มีปัญหาถูกลูกค้า complain คือสาขาที่ถูกยกเลิกสิทธิ์แฟรนไชส์ไปตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ซึ่งมีทั้งหมด 105 สาขาที่หมดสัญญาครับ โดยเหลือแค่ 51 สาขาที่ยังเป็นแฟรนไชส์ที่ได้รับสิทธิ์โดยถูกต้อง โดยล่าสุดครับเพจ Facebook อีซ้อขยี้แหลก ยังได้นำเสนอเรื่องราวปัญหาคุณภาพอาหารที่ลูกค้าพบเกี่ยวกับซับเวย์ครับ โดยเป็นภาพกระดาษห่อลายซับเวย์สีเลอะติดอาหารและมือ พร้อมกับระบุข้อความดังนี้ครับ อันนี้ช็อกมาก บริษัทแม่ออกมาชี้แจงว่ามีซับเวย์หลายสาขายังดำเนินกิจการอยู่ ทั้งที่หลายสาขาครับถูกยกเลิกสิทธิ์แฟรนไชส์แล้ว สาขาพวกนี้ก็ไปรับ supply จากที่ไหนไม่รู้ให้ลูกค้ากิน หลายคนกินแล้วไปเจอกระดาษห่อสีติดแซนด์วิช แถมร้านที่ถูกยกเลิกสิทธิ์ไปหลายที่ยังรับ food delivery อีก หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ครับ ได้มีหลายคนเข้ามาตั้งคำถามว่า ในเมื่อร้านถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ทำไมบริษัทแม่ถึงยังให้เอาแฟรนไชส์ของแบรนด์มาขายต่อได้ครับ สรุปว่าเป็นปัญหาของลูกค้าที่ต้องหาเลขรหัสร้านเอง ถึงจะมั่นใจได้ว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์จริง ของครบปลอดภัยใช่ไหม
อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวเด็ดๆจากเรานะครับ